ฮั่ววี่เฮ่าหยุดพูดขณะที่เขาถอยกับเขาก็ชกหมัดออกทันที ทันใดนั้นเยี่ยกูยี่รู้สึกราวกับว่าไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเธออีกต่อไป แต่มันเป็นภูเขาขนาดใหญ่ หมัดสีทองสว่างใหญ่ขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอ แสงสีทองขาวสว่างขึ้นจากร่างกายของเธอ ดาบของเธอฉายแสงออกมา ขณะที่เธอชี้ไปดาบของเธอไปข้างหน้า เธอสามารถแทงหมัดของฮั่ววี่เฮ่าได้ ในแง่ของการฝึกฝนทั้งคู่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ขั้นสูงสุด พลังวิญญาณของฮั่ววี่เฮ่ายังคงอ่อนแอกว่าเยี่ยกูยี่ แม้จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพของวิญญาณยุทธคู่ของเขา แต่ถ้าว่าการขยายพลังวิญญาณของเขาตอนนี้ทำงานได้ดีมาก เมื่อพลังวิญญาณของพวกเขาปะทะกัน ผู้ชนะไม่สามารถตัดสินได้ เยี่ยกูยี่รู้สึกเพียงคลื่นวิญญาณอันยิ่งใหญ่ที่เคลื่อนเข้ามาหาเธอ เธอรู้สึกว่าเธอกำลังจะถูกบดขยี้ด้วยรัศมีของการสืบเชื้อสายจักรพรรดิของฮั่วหวีเฮาการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิของฮั่วหวีเฮาได้รับการแก้ไขแล้วและแตกต่างจากรูปแบบดั้งเดิมที่ผู้อาวุโสมู่ได้ส่งต่อให้เขา นี่เป็นสาเหตุที่ฮั่ววี่เฮาไม่กลัวที่จะปล่อยให้สมาชิกของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เห็น ในเวลาเดียวกันการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิของเขายังคงแข็งแกร่งมาก และไม่มีเทพธิดาแห่งแสงที่จะปลดปล่อยมันออกมา ผลของพลังทางจิตวิญญาณในการสืบเชื้อสายของจักรพรรดินั้นเหนือกว่าพลังจิตวิญญาณของเขามาก ซึ่งแสดงถึงความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิดั้งเดิม แต่ถ้าว่าเยี่ยกูยี่ไม่เหมือนหลานรัวรัวเมื่อเปิดเผยปีกขนนกของเธอฮั่ววี่เฮารู้สึกราวว่าพลังจิตวิญญาณของเขาได้พบกับเกาะศักดิ์สิทธิ์และเขาก็โดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าว่าหมัดของเขาก็หยุดการโจมตีของเยี่ยกูยี่ด้วย เขาบังคับให้เธอถอยไปครึ่งก้าว เขาสวยโอกาสนี้ และรัศมีของเขาก็เปลี่ยนไปในทันที รัศมีสีเทาปรากฏขึ้นใต้เท้าของเขา และดวงตาของฮั่ววีเฮาก็เปลี่ยนเป็นสีเทาด้วย วงแหวนวิญญาณสีเทางั้นเหรอ เยี่ยกูยี่ก็ตกใจเช่นกัน เธอไม่เคยเห็นวงแหวนวิญญาณเช่นนี้มาก่อน มันผิดปกติและเต็มไปด้วยรัศมีที่ชั่วร้าย มันต้องเป็นของวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเท่านั้น เจ้าเป็นคนโกหก เห็นได้ชัดว่าเจ้าเป็นวิญญาณจารย์ชั่วร้าย เยี่ยกูยี่คิดกับตัวเองอย่างโกรธจัดฮั่ววีเฮาทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อยในขณะที่เขาพูดว่า ถ้าข้าไม่ทำอะไรแบบนี้ เจ้าคิดว่าองค์กรชั้นกลางและสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะเชื่อข้าไหม ยังจำข้อตกลงของเราไว้ ถ้าข้าเอาชนะเจ้าได้ เจ้าต้องฟังข้า ระวัง เห็นได้ชัดว่าเยี่ยกูยี่ไว้วางใจฮั่ววีเฮาน้อยลงอย่างมาก เมื่อเขาปลดปล่อยรัศมีของจอมเวท ดาบของเธอสั่นและเธอก็กางปีกออก ขนของเธอแผ่ออกเป็นชั้นของหมอกแสงสีขาวทอง ที่อ่อนโยน ดูเหมือนเธอจะเปลี่ยนไปจากแสงจ้า เธอเต็มไปด้วยรัศมีแห่งความศักดิ์สิทธิ์หนาทึบ เธอชี้ดาบของเธอไปข้างหน้า ทำให้ลำแสงดาบจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหาฮั่ววี่เฮาเมื่อพวกเขาเห็นฉากนี้ วิญญาณจารย์ชั่วร้ายทุกคนที่อยู่ใต้เวทีก็ตกตะลึง แม้แต่พวกเขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เมื่อเห็นพลังศักดิ์สิทธิ์อันบริสุทธิ์นี้ เยี่ยกูยี่เป็นเพียงทูตสวรรค์2ปีกแต่เธอแข็งแกร่งมากแล้ว เมื่อการฝึกฝนของเธอเติบโตจนถึง7วงแหวน และเธอได้รับกลายแท้วิญญาณยุทธของเธอ เธอจะมีอีก2ปีก เมื่อเธอมี9วงแหวนเธอจะมี6ปีก เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นเธอจะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้การปรากฏตัวของเยี่ยกูยี่ยังขัดขวางแผนการของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ หากเธอชนะการแข่งขัน องค์การชั้นกลางจะแพ้ในการควบคุมโลหะหายากในจักรวรรดิสุริยันจันทรา แม้ว่าพวกเขาจะได้รับการสนับสนุนจากความแข็งแกร่งของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำได้ ท้ายที่สุดสวีเทียนรันจะสนับสนุนพวกเขา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม การลุกลานของกองทัพและราชวงศ์จะไม่ผูกมัดกับผลประโยชน์ของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เมื่อสงครามใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เป็นเรื่องของว่าฮั่ววี่เฮาจะชนะได้หรือไม่ รองผู้นำคิดเรื่องนี้ไปแล้ว เมื่อฮั่ววี่เฮาอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย เธอจะพยายามอย่างดีที่สุดที่จะเข้าไปแทรกแซง แม้ว่าเธอจะทำให้อีกฝ่ายขุ่นเคือง แต่ก็ดีกว่าเสียหน้าโดยสิ้นเชิง แสงสว่างศักดิ์สิทธิ์ช่างแข็งแกร่งฮั่ววี่เฮ่าอยู่ในความกลัวรัศมีศักดิ์สิทธิ์ของเยี่ยกู่ยี่ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขาถูกแช่อยู่ในความอบอุ่นแต่ถ้าว่าความอบอุ่นนี้กำลังพยายามกัดกร่อนร่างกายของเขาหากเขาเป็นวิญญาณจารย์ชั่วร้ายจริงๆความสามารถของเขาจะอ่อนแอลงอย่างมากฮั่ววี่เฮ่ารีบถอยกลับอย่างรวดเร็วและใช้มือขวายกขึ้นในอากาศเขายังคงพึ่งพาเครื่องมือวิญญาณขยายพลังวิญญาณเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองไม้เท้ายาวปรากฏขึ้นเหนือฝ่ามือของเขาวงแหวนวิญญาณสีเทาที่โผล่ขึ้นมาจากใต้เท้าของเขายังคงส่งแสงเจิดจ้าต่อจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีทองอย่างรวดเร็วเมื่อแสงสีทองส่องประกายเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ของฮั่ววี่เฮ่าก็ถูกย้อมไปด้วยแสงสีทองเช่นกันแสงสีทองนี้แตกต่างจากแสงสีทองแห่งการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิของเขาแสงสีทองนี้มืดกว่ามากแต่เต็มไปด้วยรัศมีแห่งแสงณจุดนี้เยี่ยกู่ยี่และวิญญาณจางชั่วร้ายที่อยู่ใต้เวทีต่างก็ตกตะลึงทำไมเขาถึงเต็มไปด้วยรัศมีแห่งแสงในตอนนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาดูเหมือนถูกล้อมรอบด้วยพลังงานชั่วร้ายเขาทำเคล็ดลับนี้ได้อย่างไรขณะที่วิญญาณจางชั่วร้ายดั้งเดิมต่างก็ตกตะลึงและรองผู้นำก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวการอ่านคาถาเสียงต่ำก็ดังขึ้นจากเวทีขณะที่ฮั่ววี่เฮ่าชี้ไม้เท้าของเขาขึ้นไปบนท้องฟ้าลูกบอลเปลวไฟสีขาวอ่อนก็โผล่ขึ้นมาในอากาศมันกลายเป็นร่างที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาอย่างรวดเร็วโล่สีขาวลงมาขวางแสงศักดิ์สิทธิ์ที่พุ่งตรงเข้ามาหาเขารองผู้นำหยุดการเคลื่อนไหวทั้งหมดเมื่อเห็นรูปนี้มันเป็นร่างของหานเฉินแต่ถ้าว่าการแสดงออกของเขาเคร่งครึมมากในขณะนี้เขาดูเหมือนไม่มีตัวตนเห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในรูปแบบจิตวิญญาณของเขาแต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่าใช้จิตวิญญาณของหานเฉินเพื่อปิดกั้นแสงดาบของเยี่ยกู่ยี่การควบคุมวิญญาณเป็นสิ่งที่วิญญาณจารย์ชั่วร้ายมักจะเชี่ยวชาญแต่ถ้าว่าทำไมก่อนหน้านี้เขาเต็มไปด้วยรัศมีแห่งแสงแม้แต่รองผู้นำก็ยังสับสนในตอนนี้เยี่ยกู่ยี่รู้สึกดีที่สุดเธอค้นพบว่าทักษะวิญญาณแรกของเธอแสงศักดิ์สิทธิ์ได้สูญเสียผลกระทบต่อฮั่ววี่เฮ่าเมื่อวงแหวนวิญญาณของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองแสงศักดิ์สิทธิ์ทองเธอน่าจะมีผลทันทีกับวิญญาณจารย์ชั่วร้ายแต่ก็ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงกับฮั่ววี่เฮ่าเขาปิดกั้นมันด้วยพลังวิญญาณของเขาในขณะที่จิตวิญญาณของหานเฉินถูกบดขยี้ด้วยแสงดาบของเธอฮั่ววี่เฮ่าก็ยังมีเวลาเติมพลังอยู่บ้างฮั่ววี่เฮ่ากำลังท่องคาถาตลอดเวลาและร่างกายของเขาไม่หยุดเคลื่อนไหวเมื่อเขาชี้ไปที่พื้นกรงเล็บกระดูกสีทองเริ่มยื่นออกมาจากพื้นพวกเขากำลังเอื้อมมือไปหาเยี่ยกู่ยี่เยี่ยกู่ยี่กวาดดาบของเธอออกไปเพื่อบดขยี้กรงเล็บกระดูกเธอกระพือปีกและพุ่งขึ้นไปในอากาศทันทีฮั่ววีเฮ่ากวาดแขนขวาของเครื่องมือวิญญาณของเขาไปข้างหน้าลำแสงสีทองส่องประกายแล้วร่างสีทองสลัว2-3ตัวที่ปกคลุมไปด้วยแสงสีขาวซีดก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาพวกมันสูงและโตเต็มที่พวกมันแสดงออกอย่างเคร่งเคลิ้มและน่ากลัวอย่างสิ้นเชิงพวกมันมี7คนแต่ละคนถือไม้เท้ากระดูกหลังจากที่พวกมันปรากฏตัวพวกมันก็ล้อมฮั่ววีเฮ่าและทำเสียงแปลกๆในเวลาเดียวกันพวกมันก็ยกไม้เท้าขึ้นสูงเทพจอมเวทมรณะเคยบอกฮั่ววีเฮ่าว่าเวทมนต์สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วและเวทมนต์จอมเวทนั้นแตกต่างกันแต่เทพจอมเวทมรณะมีความเชี่ยวชาญทั้งสองประเภทเวทมนต์จอมเวทโดยทั่วไปเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบ5อย่างคาถายาพิษการอัญเชิญความมืดและการเล่นแร่แปรธาตุในจำนวนนี้เทพจอมเวทมรณะเชี่ยวชาญด้านคาถาและการอัญเชิญมากที่สุดเมื่อรวมกับการวิจัยเชิงลึกของเขาเกี่ยวกับเวทมนต์สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเทพจอมเวทมรณะยังมีความชำนาญอย่างแท้จริงในการอัญเชิญทุกประเภทรวมทั้งพิธีกรรมทางจิตวิญญาณถ้าเทพจอมเวทมรณะยังมีชีวิตอยู่เขาจะอยู่ในอันดับที่สูงกว่าพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกรหลงเชียวเหยา ซึ่งเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด นอกจากนี้ครั้งหนึ่งเขาเคยท้าทายอาณาจักรด้วยเวทมนต์แห่งเวทมนต์และทำลายมันด้วยพลังของเขาเอง เทพจอมเวทมรณะบรรลุการตรัสรู้ หลังจากการกระทำนั้นและต่อมา ได้ทำการทดสอบเจตจำนงของฮั่ววีเฮาหลายครั้ง ก่อนที่เขาจะส่งเวทมนต์ให้เขา ในเวลาเดียวกันเขายังช่วยฮั่ววีเฮาแก้ปัญหามากมาย ที่เขาเคยเผชิญ สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้ฮั่ววีเฮาเป็นเวทมนต์จอมเวทแบบแสงบริสุทธิ์ มันถูกคิดค้นโดยเทพจอมเวทมรณะ และเป็นเหตุผลว่าทำไม เขาจึงเพิ่มคำว่าศักดิ์สิทธิ์ข้างหน้าเวทมนต์ในชื่อของมัน เช่นเดียวกับที่สมาชิกของสำนักลัทธิวิทยาศาสตร์สงสัยว่าฮั่ววีเฮาเป็นวิญญาณจารย์ชั่วร้าย เพราะรัศมีของแสงที่เขาปล่อยออกมาหรือไม่ เย่กูยี่ก็เปิดเผยสายตาที่เย็นชาในดวงตาของเธอ เมื่อเธอเห็นร่างสีทองเหล่านี้ เธอยกดาบขึ้นเหนือศีรษะและวงแหวนวิญญาณที่สองของเธอ ก็ส่องประกาย ภาพของทูตสวรรค์หกปีกสายแวบไปข้างหลังเธอแสงดาบของเธอก็ขยายตัวขึ้นทันใด และดาบของเธอก็ทำให้ตาพร่า ไม่มีใครกล้าที่จะมองตรงไปที่มัน ลำแสงดาบขนาดใหญ่ยาว1 เมตรและ1 ใน 3ของความกว้างนั้นตกลงมาจากท้องฟ้า และฟันไปที่หัวของฮั่ววีเฮาทักษะฟาดฟันวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มันเป็นทักษะวิญญาณที่สองของทูตสวรรค์6ปีของเธอ เมื่อการโจมตีนี้ปรากฏขึ้นฮั่ววีเฮารู้สึกราวกับว่ามันล็อกเข้ากับจิตวิญญาณของเขาลำแสงดาบอันน่าสะพรึงกลัว กลายเป็นธนูยาวที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ร่างสีทอง7ตัวที่อยู่รอบรอบฮั่ววีเฮาเสร็จสิ้นการรวมตัวกับคาถาของเขา รอยขีดสีทองปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเขาในทันใด และศีรษะสีขาวซีดขนาดใหญ่ก็โผล่ออกมาจากช่องนี้ ถ้าพูดให้ถูก มันไม่ใช่หัว แต่เป็นกระโหลกขนาดใหญ่แทน บรรดาผู้ที่ดูการต่อสู้ระหว่างสำนักถัง และสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในการแข่งขันระหว่างวิญญาณจารย์เยาวชนระดับสูง จะรู้ว่ามันเป็นกะโหลกศีรษะของกระดูกมังกร นอกจากนี้กะโหลกศีรษะนี้มีขนาดใหญ่กว่ากะโหลกศีรษะของมังกรกระดูกอย่างน้อย5เท่า ที่หยานเฟิงเคยใช้มัน กระดูกมังกรขนาดใหญ่ วิญญาณจารย์ชั่วร้ายรู้ทันทีว่ามันคืออะไร ไฟจิตวิญญาณสีทองสว่างไสวในสายตาของมังกรกระดูกขนาดใหญ่ตัวนี้ น่าแปลกที่มันเต็มไปด้วยรัศมีแห่งแสง ไฟจิตวิญญาณสีทองเป็นเหมือนของเหลวที่ไหลลงมาตามโหนกแก้ม ขณะที่กะโหลกศีรษะเคลื่อนขึ้นด้านบน มันก็ส่งเสียงคำรามเบาๆ เสียงแตกที่ชัดเจนสะท้อนออกมา แสงศักดิ์สิทธิ์กระทบกะโหลกศีรษะของมังกรอย่างแรง อย่างไรก็ตาม แสงศักดิ์สิทธิ์ก็หายไป และไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับกะโหลกศีรษะของมังกร ไฟจิตวิญญาณยังคงเผาไหม้ ทันใดนั้นกะโหลกศีรษะก็อ้าปากและพ่นลูกบอลมังกรไฟสีทองสลัวออกมา หลังจากนั้นกะโหลกก็ถอยกลับเข้าไปในร่องศีรษะ เย่กูยี่ไม่คิดว่าคู่ต่อสู้ของเธอจะรับมือยากขนาดนี้ แสงศักดิ์สิทธิ์ของเธอไม่มีผล เมื่อไฟมังกรปรากฏขึ้นรัศมีที่แน่วแน่ของมันทำให้แสงศักดิ์สิทธิ์รอบตัวเธอไม่เสถียร ราวกับว่าเธอกำลังถูกคลื่นยักษ์คุกคาม แม้ว่าเย่หูยี่ที่กล้าหาญจะประมาทเล็กน้อย แต่เธอก็ยังคงเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่แท้จริง เมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ เธอยังคงปราศจากความกลัว วงแหวนวิญญาณดวงที่5ของเธอส่องประกายอีกครั้ง เธอฟันดาบของเธอไปทางไฟมังกรที่พุ่งเข้ามาหาเธอ ความคมของดาบของเธอนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ ลูกบอลไฟมังกรถูกฟันออกเป็นชิ้นๆ และทั้งสองส่วนก็กระเด็นผ่านร่างของเธอไป แต่ถ้าว่าเธอไม่ได้มีการคืบหน้าใดๆ จากการโจมตีครั้งนี้ เธอเดินโซเซถอยหลังไปไม่กี่ก้าวและหน้าซีดเล็กน้อย ดีมาก รองผู้นำอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา ในพื้นที่พักผ่อน เธอประทับใจและพูดต่อว่า การอัญเชิญแบบหลอมรวม เป็นเทคนิคที่หายากมาก มังกรกระดูกก่อนหน้านี้ไม่ธรรมดา หนานกงหวาน ท่านมีส่วนอย่างมากต่อสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ด้วยการค้นพบคนที่มีพรสวรรค์เช่นนี้ อย่างไรก็ตาม ข้าเกรงว่าถังอู่จะเป็นศิษย์ของท่านไม่ได้ ข้าจะไปรายงานผู้นำเอง การคาดเดาครั้งก่อนของเราอาจจะถูกต้อง เขาทรงเป็นพระบุตรศักดิ์ของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเรา ตกลง ในขณะที่หนานกงหวานเสียใจ เขาก็ประหลาดใจมากขึ้นแม้ว่าการฝึกฝนของฮั่ววี่เฮ่าดูเหมือนจะไม่แข็งแกร่งนักแต่ก็เห็นได้ชัดว่าเขามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมจากความสามารถของเขาที่จะเรียกมังกรกระดูกที่โตเต็มวัยออกมาผู้นำโกรธมากเมื่อไม่กี่วันก่อนเมื่อหยานเฟิงเสียชีวิตแม้ว่าความสามารถของเขาจะเทียบไม่ได้กับหยานเฟิงแต่ศักยภาพของเขาดูเหมือนจะสูงกว่าหากการอัญเชิญของเขาสำเร็จเขาจะสามารถเรียกมังกรกระดูกทั้งหมดออกมาได้หากเป็นกรณีนี้เขาจะสามารถเอาชนะราชทินนามพรหมยุทธ์ปกติได้แน่นอนข้าเกรงว่าเขาจะต้องเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์อย่างน้อยก่อนที่เขาจะทำอะไรแบบนั้นได้หลังจากบังคับเยี่ยกู่ยี่ให้ถอยกลับร่างสีทอง7ตัวที่อยู่รอบๆฮั่วหวี่เฮ่าก็หายไปเช่นกันเขายังคงท่องคาถาของเขาต่อไปและประตูสีขาวซีดเริ่มปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาเปิดประตูโลกลึกลับในที่สุดฮั่วหวี่เฮ่าก็ตะโกนวลีที่ผู้ชมสามารถเข้าใจได้หลังจากที่เขาเรียกประตูฮั่วหวี่เฮ่าก็เดินผ่านมันและหายตัวไปต่อจากนั้นกองกำลังโครงกระดูกเริ่มวิ่งออกมาจากประตูและพุ่งเข้าหาเยี่ยกู่ยี่กองกำลังโครงกระดูกเหล่านี้ล้วนมีชั้นทองคำอยู่บนร่างกายของพวกเขาในฐานะสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วคุณลักษณะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกมันก็คือพวกมันไม่กลัวความตายเยี่ยกู่ยี่ฟันออกด้วยดาบของเธอทุกครั้งที่เธอฟันมันโครงกระดูกบางส่วนจะทรุดลงกับพื้นอย่างไรก็ตามการแสดงออกของเธอเปลี่ยนไปและน่ากลัวมากขึ้นทูตสวรรค์6ปีของเธอน่าจะเป็นโชคร้ายของสิ่งที่มีชีวิตที่ชั่วร้ายและวิญญาณจารชั่วร้ายตราบใดที่เธอฆ่าสัตว์ร้ายและชำระพวกมันการฝึกฝนของเธอเองจะเสริมพลังด้วยการทำให้บริสุทธิ์เป็นผลให้พลังวิญญาณของเธอได้รับการฟื้นฟูและการฝึกฝนของเธอจะเพิ่มขึ้นนี่คือไม้ตายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธออย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วเหล่านี้ดูเหมือนจะมีธาตุของแสงอยู่ภายในพวกเขาไม่กลัวความศักดิ์สิทธิ์ของเธอแสงศักดิ์สิทธิ์ของเธอไม่ได้ผลกับพวกเขามากนักและแม้ว่าเธอจะฆ่าพวกเขาเธอก็ไม่ได้เติมเต็มพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วประเภทแสงจริงๆนั้นเหรอโครงกระดูกก่อตัวเป็นคลื่นลูกแรกเท่านั้นหลังจากที่พวกมันปรากฏตัวร่างสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนก็เริ่มวิ่งออกมาจากประตูทหารม้าโครงกระดูกที่แข็งแกร่งขึ้นก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นบนเวทีแต่ละคนไม่ได้แข็งแกร่งแต่พวกมันแข็งแกร่งมากเมื่อรวมกันพวกมันไม่หยุดยั้งขณะที่พวกมันทั้งหมดพุ่งเข้าหาเยี่ยกูยี่เยี่ยกูยี่ยกดาบของเธอและวงแหวนวิญญาณที่4ของเธอก็ส่องประกายเธอยกปีกขึ้นก่อนจะฟาดลงอย่างแรงทันใดนั้นชั้นของแสงศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มกระจายออกจากร่างกายของเธอสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วที่เข้ามาถูกบดขยี้และเบี่ยงกลับนี่คือทักษะการก่อตัวของจิตวิญญาณแสงศักดิ์สิทธิ์หากสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วที่ล้อมรอบเธอไว้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วธรรมดากระบวนท่าศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ของเธอจะทำลายล้างพวกมันอย่างไรก็ตามสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วประเภทแสงเหล่านี้ยากเกินกว่าจะรับมือได้ไม่เพียงแต่เธอไม่ได้รับการเติมเต็มพลังวิญญาณแต่สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วที่ถูกสังหารนั้นเป็นเพียงกองกำลังโครงกระดูกที่อยู่ด้านหน้าเท่านั้นสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วที่เหลือยังคงเดินหน้าต่อไปพวกเขาไม่ได้ถอยกลับเลยในขณะที่เย่กูยี่กำลังปลดปล่อยท่าสังหารของเธอเธอไม่ได้เติมพลังวิญญาณของเธอเธอเริ่มใจสั่นมากขึ้นเรื่อยๆใต้เวทีหนานกงหวานชมเชยว่าใช่ถังอู่จะต้องเป็นพระบุตรศักดิ์ภูตผีที่มีท่าศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถแม้แต่จะทำร้ายเขามันวิเศษเกินไปยินดีด้วยรองผู้นำรองผู้นำรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับพฤติกรรมของโฮวี่เฮานี่เป็นการพัฒนาการที่น่าพอใจสำหรับเธออย่างแน่นอนความจริงที่ว่าเขาสามารถบดขยี้คู่ต่อสู้ของเขาในการแข่งขันนี้หมายความว่าสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่จำเป็นต้องล้มเลิกกับฝ่ายราชวงศ์และกองทัพและทุกอย่างเป็นไปตามแผนยิ่งกว่านั้นการมีอยู่ของอัจฉริยะของโฮวี่เฮาที่บ่งบอกถึงการสืบเชื้อสายของพระบุตรทำให้สำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งตอนนี้เจ้าเชื่อข้าหรือยังเสียงของโฮวี่เฮาดังขึ้นอีกครั้งในใจของเย่กูยี่เย่กูยี่กัดฟันของเธอเชื่ออะไรเชื่อวิญญาณจารชั่วร้ายอย่างเจ้าใช่ไหม ฮั่ววี่เฮ่าถอนหายใจเบาๆ เจ้ายังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ถ้าข้าเป็นวิญญาณจารย์ชั่วร้ายจริงๆ ทำไมสิ่งมีชีวิตที่ถูกอัญเชิญของข้าไม่กลัวท่าศักดิ์สิทธิ์ของเจ้า ถ้าข้าอยากจะทำร้ายเจ้าจริงๆ ข้าจะพูดเรื่องไร้สาระกับเจ้าอีกไหม ดูนะ ขณะที่เขาพูด ประตูโลกลึกลับขนาดมหึมาก็ใหญ่ขึ้นในทันใด ควบคู่ไปกับเสียงกระแทกลึกของม้า อัศวินร่างสูงเริ่มเดินขึ้นไปบนเวทีการแข่งขัน อัศวินเหล่านี้สวมชุดเกราะสีเทามรณะ และมีลูกแก้วไฟวิญญาณสีทองจางๆ เต้นเป็นจังหวะในหมู่ของพวกเขา ม้าที่พวกเขาขี่มีเพียงกระดูก แต่พวกมันมีขนาดใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และทิ้งร่องรอยไฟสีทองไว้ข้างหลังพวกเขา ขณะที่พวกเขาเดินไปข้างหน้า มีอัศวินเพียง3คนเท่านั้นที่ปรากฏตัว แต่แรงกดดันแต่ละคนที่ปล่อยออกมานั้น ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งมีชีวิตในโลกลึกลับที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้มาก หลังจากที่อัศวินทั้ง3ปรากฏตัว พวกเขาก็ขี่ม้าไปใน3ทิศทางที่ต่างกันในทันที ราวกับว่าพวกเขาได้พบกับเจ้านายของพวกเขาแล้ว สัตว์วิญญาณระดับต่ำที่ถูกอัญเชิญออกมาก่อนหน้านี้ ก็เริ่มรวมตัวกันใน3ทิศทางเช่นกันทันที หลังจากนั้นเหล่าสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว ก็เริ่มมีระเบียบมากขึ้นเรื่อยๆภายใต้คำสั่งของอัศวินทั้ง3เป็นผลให้เยี่ยกูยี่รู้สึกกดดันมากขึ้น ในฐานะผู้ครอบครองวิญญาณยุทธการต่อสู้ทูตสวรรค์6ปี เธอได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ชั่วร้ายมากกว่าใครๆ โดยธรรมชาติแล้ว เธอรู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วเหล่านี้คืออะไร สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วเหล่านี้ คือสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืดที่มีพลังของจักรพรรดิวินโดยธรรมชาติ เยี่ยกูยี่จะไม่กลัวสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืดแม้แต่คนเดียว เพราะด้วยตัวเธอเองเป็นจักรพรรดิวิน เธอจึงมั่นใจในความสามารถของเธอ ในการชำระล้างพวกเขา โดยใช้ความสามารถของทูตสวรรค์6ปี อย่างไรก็ตาม สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืด3คน ได้ปรากฏตัวพร้อมกัน พวกมันไม่เพียงแต่ทรงพลังเท่ากับจักรพรรดิวินเท่านั้น แต่พวกมันยังสามารถสั่งมีชีวิตที่ตายแล้วตัวอื่นๆจากประตูลึกลับ เพื่อสร้างกองทัพที่แท้จริง ในความเป็นจริง ด้วยความสามารถในปัจจุบันของฮั่วหวีเฮาวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใคร ที่เทพจอมเวทมรณะได้ทิ้งไว้ให้เขานั้น ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าความแข็งแกร่งที่รวมกัน ของวิญญาณยุทธการต่อสู้อีก2ดวงของเขา เหตุผลนั้นง่ายมากโลกลึกลับที่เทพจอมเวทมรณะปล่อยให้เขาเรียกออกมาอย่างสะดวกคือสิ่งหนึ่ง แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ พลังวิญญาณอันทรงพลังของเขา ในโลกที่เทพจอมเวทมรณะจากมา พลังวิญญาณเป็นปัจจัยหลักที่กำหนดความแข็งแกร่งของเวทมนต์ตลอดจนระยะเวลาที่สามารถใช้ได้ ในขณะที่ใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเทพจอมเวทมรณะความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา อยู่ที่ระดับมหาปราชญ์วิญญาณ นอกจากนี้เขายังแข็งแกร่งพอๆกับมหาปราชญ์วิญญาณที่ชั่วร้าย ในการใช้ความสามารถนี้ นี่เป็นความสามารถที่ฮั่วหวีเฮาไม่สามารถใช้ที่สาธารณะได้ แต่ที่เขาสามารถใช้ได้ เพราะฮั่วหวีเฮาเป็นถังอู่ ในขณะนี้แม้แต่ผู้อาวุโสเสียนที่อยู่ห่างไกลก็ยังมึนงง ผู้ชมที่มองดูน้อยกว่ามาก เขายังไม่เข้าใจว่าฮั่วหวีเฮาสามารถใช้ความสามารถของวิญญาณจางชั่วร้ายได้อย่างไร ซึ่งเต็มไปด้วยธาตุแสง การแสดงออกของเยี่ยกูยี่ดูน่าเกลียดมากขึ้นเมื่อมองดู เธอรู้สึกได้ชัดเจนว่าพลังวิญญาณของเธอกำลังหมดลงอย่างรวดเร็ว ขณะที่เธอฆ่าสิ่งมีชีวิตในประตูโลกลึกลับเหล่านี้ หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป เธอจะต้องถูกบดขยี้ด้วยสัตว์วิญญาณจำนวนมาก ที่เธอสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายในการต่อสู้ตัวต่อตัว นอกจากนี้ยังมีคำถามที่ติดอยู่ในใจของเธอด้วยว่าทำไมสัตว์วิญญาณปีศาจเหล่านี้ ถึงไม่กลัววิญญาณยุทธการต่อสู้อันศักดิ์สิทธิ์ของข้า ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วโผล่ออกมาจากประตูลึกลับอีกต่อไป อย่างใดก็ตาม แม้แต่คนที่เหลืออยู่บนเวที ก็ยังทำให้เธอตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมาก สิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วด้านมืดทั้งสามจ้องมองเธออย่างเย็นชาขณะที่เธอสั่งลูกน้อง ยิ่งกว่านั้นพวกเขาจะยิงไฟมรณะเป็นบางครั้ง เพื่อซุบชีวิตสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้วที่เธอได้ฆ่าไปแล้ว มันเหมือนกับว่าเธอได้เข้าสู่วัฏจักรแห่งความตาย และการเกิดใหม่ที่ไม่มีสิ้นสุด